พระมาลัยไปนรกสวรรค์ พระมาลัยไปนรกสวรรค์ ตอนที่ 11 เทวดามานมัสการพระเจดีย์จุฬามณี 1ในขณะที่พระมาลัยคอยพบพระศรีอริยเมตไตร และได้สนทนากับพระอินทร์อยู่นั้น ก็มีขบวนของเทพบุตรองค์หนึ่ง พร้อมด้วยนางเทพอัปสรบริวารประมาณ100นาง เหาะเคลื่อนคล้อยลอยมาในอากาศ ครั้นเมื่อถึงพระเจดีย์ ก็พากันกระทำประทักษิณ สิ้น3รอบ แล้วเข้านมัสการพระเจดีย์ ท้าวสักกบดีเห็นพระมาลัยเถระ ทัศนาด้วยความสนใจ จึงบอกว่า มิใช่พระบรมโพธิสัตว์ดอกพระคุณเจ้า เทพบุตรนั้นเป็นเพียงเทวสามัญธรรมดา อดีตชาติการก่อนเป็นคนยากไร้ เข็นใจไปรับจ้างเที่ยวเกี่ยวหญ้าขายเลี้ยงชีพไปวันๆ มีอยู่วันหนึ่ง ครั้นถึงเวลากินข้าวกลางวัน เขานั้นแก้ห่อข้าวออก หมายจะเปิบเข้าปาก หากสายตาเขาแลเห็นกาตัวหนึ่ง บินมาจับต้นไม้ข้างๆ ท่าทางหิวเต็มที่ บุรุษนี้มีความสงสาร ว่าคงจะหิวทรมานเหมือนกับตน จึงปั้นข้าวโยนให้กาไปกินหนึ่งก้อน ล่วงนานไปครั้นใกล้จะตายและลึกได้ถึงทานในครั้งนี้ เมื่อสิ้นใจจึงได้เป็นเทวบุตร มีนางฟ้า100นางเป็นบริวาร อันเกิดจากกุศลผลทาน อันให้ข้าวแก่กา ซึ่งเป็นสัตว์เดรัจฉาน เพียงครั้งเดียวในชีวิตนั้นแลขอรับพระคุณเจ้า เมื่อเทพบุตรนั้นกระทำการสักการะเสร็จสิ้น ก็เคลื่อนคล้อยถอยออกไปนั่ง ยังฝั่งทิศตะวันออกของพระเจดีย์ ลำดับนั้นยังมีขบวนเทพบุตรองค์หนึ่ง พานางเทพอัปสรจำนวน 1,000 ทรงพัสตราอาภรณ์ เครื่องประดับอลงกรณ์งดงามยิ่ง มีรัศมีรุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลน่าทัศนา เทวบุตรนั้นเหาะลอยมาบนอากาศ เข้ากระทำประทักษิณ นมัสการพระเจดีย์ ท้าวสักกบดีเห็นพระเถระเจ้าสนใจจึงบอกว่า นี่ก็ไม่ใช่องค์พระบรมโพธิสัตว์ พลางตรัสถึงบุพกรรมของเทพบุตรผู้นั้นว่า เมื่อครั้งเขายังเป็นมนุษย์ เป็นเด็กเลี้ยงควายตามท้องนา วันหนึ่งถึงเพลาจะกินข้าวกลางวัน เขาก็แบ่งข้าวที่ห่อมานั้น ออกแจกแบ่งให้เพื่อนเขากิน ด้วยตามประสาเด็กบังเกิดใจเมตตา ครั้นทำกาลกิริยา จึงมาบังเกิดเป็นเทพบุตรผู้นี้ มีนางเทพนารีเป็นบริวารจำนวน 1,000 อันเกิดจากกุศลผลทาน กับมนุษย์ปุถุชน ผู้ไม่มีศีลขอรับพระคุณเจ้า เทพบุตรองค์นั้นกระทำการสักการะนมัสการเสร็จ ก็พาขบวนเคลื่อนคล้อยถอยออกมา นั่งยังด้านตะวันตกของพระเจดีย์ ลำดับนั้น ยังมีเทพบุตรองค์หนึ่งแต่งกายด้วยอาภรณ์อันงดงามอลังการ ประดับสายสังวาลอัญมณี มีรัศมีอันรุ่งเรืองยิ่งกว่าเทพบุตรองค์ก่อนๆหน้า ลอยเลื่อนมากลางนภาอากาศ พร้อมนางบริวารจำนวนหมื่น น่าตื่นตาตื่นใจยิ่งนัก เข้าประทักษิณพระเจดีย์ กระทำนมัสการ ท้าวสักกบดีเห็นพระเถระมีความสนใจ จึงดำรัสอธิบายถึงบุพกรรมว่า เมื่อครั้งยังเป็นมนุษย์ เทพบุตรผู้นี้ กระทำการถวายทานใส่บาตรให้แก่สามเณรเพียงครั้งเดียวในชีวิต เมื่อถึงกาลกิริยา ก็มาบังเกิดในสวรรค์ชั้นนี้ มีนางบริวารประดับบารมีนับหมื่น อันเกิดจากกุศลผลทานกับสามเณรในครั้งนั้น อันข้าพระองค์ก็ไม่แน่ใจ ว่าสามเณรนั้นไซร้ ถือศีลถ้วนบริสุทธิ์หรือไม่ หากแต่เข้าใจว่าคนผู้นั้น ให้ทานโดยไม่พิจารณาเลื่อมใสอย่างเต็มที่ ผลจึงบังเกิดมีเพียงเท่านี้ขอรับพระคุณเจ้า ลำดับนั้นยังมีเทพบุตรองค์หนึ่ง พร้อมด้วยนางบริวารจำนวน20,000 เหาะลอยมาในอากาศ รัศมีพวยพุ่งรุ่งเรืองกว่าเทพบุตรองค์ก่อนหน้า ร่อนลงมากระทำประทักษิณสิ้น3 รอบ แล้วกระทำการนมัสการองค์พระเจดีย์ ท้าวสักกบดีจึงกล่าวว่า นี่ก็ยังมิใช่พระบรมโพธิสัตว์ เมื่อชาติก่อน เขานั้นได้ถวายอาหารบิณฑบาตแด่พระภิกษุ ซึ่งเที่ยวภิกขาจารตามสถานมัคคา ครั้นทำการกิริยา จึงมาบังเกิดเป็นเทพบุตรผู้นี้ มีบริวารประดับบารมี20,000 ตามแรงกุศลผลทานขอรับพระคุณเจ้า ลำดับนั้น ยังมีเทพบุตรอีกองค์หนึ่ง เสด็จมาทางอากาศ พร้อมด้วยบริวารถึง30,000 รัศมีสกลกายสว่างไสวเป็นยิ่งนัก มากกว่าเทพบุตรองค์ก่อนๆสัญจรมากระทำประทักษิณ นมัสการพระเจดีย์ ท้าวสักกบดีจึงตรัสถึงบุพกรรมของเทวบุตรผู้นี้ว่า นี่ก็ยังไม่ใช่พระบรมโพธิสัตว์ ชาติเดิมของเขานั้นเป็นช่างหูกและช่างชุน อยู่ในเมืองอนุราชบุรีแห่งลังกา เขารักษาศีลให้ทานเจริญเมตตาภาวนา กระทำฌาปนกิจศพไม่มีญาติอยู่เป็นเนืองนิด ครั้นสิ้นใจจึงมาบังเกิดในสวรรค์ กุศลผลบุญบันดาลให้มีบารมีถึง 30,000 ขอรับพระคุณเจ้า ลำดับนั้นยังมีเทพบุตรอีกองค์หนึ่ง พาบริวารจำนวน 40,000 เหาะมาจากอากาศ รัศมีสว่างไสว อำไพรุ่งโรจน์ โชติชัชวาลกว่าเทพบุตรองค์ก่อนๆหน้า ตรงเข้ามากระทำประทักษิณ นมัสการพระเจดีย์ ท้าวสกบดีจึงมีวาทีแถลงถึงบุพกรรมของเทพบุตรองค์นี้ว่า แต่เดิมเขานี้เป็นมหาเศรษฐีบ้านหริตาลคามในลังกา มีจิตศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ถวายจตุปัจจัยไทยทาน มั่นคงในศีลแปดตลอดมา ครั้นทำการกิริยาจึงมาบังเกิดเป็นเทพบุตรในสวรรค์ กุศลผลบุญบันดาลให้มีบริวารถึง 40,000 ขอรับพระคุณเจ้า ลำดับนั้นยังมีขบวนเทพบุตรอีกองค์หนึ่ง พาบริวาร 50,000 ลอยมาในอากาศ รัศมีสว่างไสวไพบูลย์ไปยิ่งกว่าองค์ก่อนๆหน้า ตรงเข้ามากระทำประทักษิณ นมัสการพระเจดีย์ ท้าวสกบดีจึงตรัสว่า นี่ก็มิใช่พระบรมโพธิสัตว์ เทพบุตรองค์นี้คือกษัตริย์สัทธาดิต พระอนุชาของพระเจ้าอภัยทุตคามินี ที่เสวยราชสมบัติในกรุงอนุราชธานี พระองค์มีพระราชศรัทธากระทำการกุศล ครั้นสวรรคตจึงมาบังเกิดเป็นเทพดา มีบริวารถึง 50,000 ขอรับพระคุณเจ้า ลำดับนั้นมีเทพบุตรองค์หนึ่ง เหาะเลื่อนลอยมาพร้อมนางฟ้าจำนวน 60,000 นาง รัศมีสว่างไสวกว่าเทพบุตรองค์ก่อนๆ มากระทำประทักษิณนมัสการพระเจดีย์ ท้าวสกบดีจึงกล่าววาทีกับพระมาลัยเถระว่า นี่ก็ยังไม่ใช่พระบรมโพธิสัตว์ นั่นคือกษัตริย์อภัยทุตคามินี ผู้ครองกรุงอนุราชบุรี มีศรัทธาในพระศาสนา ได้สร้างพระเจดีย์เหมาลิกขึ้น เพื่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ จากนั้นก็ทำนุบำรุงพระภิกษุสงฆ์และพระราชบิดา พระราชมารดาเป็นอย่างดีเสมอมา ครั้นสวรรคตก็มาบังเกิดในสวรรค์ กุศลผลบุญบันดาลให้มีบริวารถึง 60,000 ขอรับพระคุณเจ้า